เรื่องที่คนเมือง <laughs> และคนที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครจะต้องติดตามนั่นคือมาตรการของกรมธนารักษ์
ค่ะ
ที่จะมีการจับมือกับ กระทรวงคมนาคมย้ายหมอชิตที่ปัจจุบันไปอยู่หมอชิต2อยู่ที่
ตัว ตรงบึงซื่อใช่ค่ะ
บางซื่อ จะย้ายกลับมาใหม่มาอยู่ที่ JJ เหมือนเดิม
แต่คราวนี้คือต้องรับฟังเสียงประชาชนด้วยและผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันค้างตึงมานาน 25 ปีคุณโอ
ครับ
คือไม่ได้มีการแบบว่าปรับหรือว่ามีการดำเนินการอะไรเลยแล้วก็ประชาชนเนี่ยรับทราบแล้วถือได้ว่ามีข้อขัดแย้งมีข้อโต้แย้งไหมเพราะว่ามันมีข้อมูลเหมือนกันว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนรถและอย่างเช่นรถขนาดเล็กก็ไม่ใช้แล้วเดี๋ยวจะไปใช้รถบัสแทน
ครับนี่เขาจะตั้งธงจะย้ายกันเดือนไหน
ค่ะ มีนาคมอันนี้ยังไม่แน่ใจนะว่าจะทำได้ไม่ได้ต้องรอเจรจาอีกเพราะมีคู่สัญญาสัมปทานอีกค่ะ
รอลุ้นกรมธนารักษ์ประกาศแล้วชัดว่าจะมีการย้าย หมอชิต2ที่อยู่ที่สถานีบางซื่อ ย้ายกลับมาอยู่ที่หมอชิตเดิม เพียงแต่จะต้องให้เอกชนที่เป็นคู่สัญญาเป็นผู้ลงทุนและปรับพื้นที่ทำไมต้องย้าย ย้ายมาแล้วมันจะส่งผลดีอย่างไร
ค่ะ
ย้ายไปแล้วที่เดิมที่ลงทุนเป็นหมื่นหมื่นล้าน จะทำอย่างไรกับอาคารเหล่านั้นเพื่อรองรับแผนการพัฒนา
อืม
เพราะตามโครงสร้างเดิมของการรถไฟจะมีการยกระดับและพัฒนาพื้นที่สถานีกลางบางซื่อต่อเนื่องเป็นแปลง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 ไป
อืม ใช่
มันจะตอบโจทย์หรือไม่ รอลุ้นประชาคมชาวเจเจตั้งท่ารอเรื่องนี้อยู่
ค่ะ
ย้ายเมื่อไหร่ ต้องฟังเสียงของเขาด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าความคึกคักมันจะหายไปอ่ะ <laughs> ดังนั้นนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะต้องรอดูเพราะว่าตัวเลขที่ทางด้านกรมธนารักษ์บอกว่าจะได้จากการเปลี่ยนสถานีเนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะคุณโอแต่ประเด็นคือแหมข้อตกลงมันจะผ่านไม่ผ่านนี่แหละค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาติดตามครับ
อันนี้ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อนนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามนะคะลึกแต่ไม่ลับการบินไทยมีแผนฟื้นฟูกิจการปรับโครงสร้างแล้วอะไรที่น่าสนใจบ้างติดตามกันเลยค่ะ